สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนโสดสนิทประจำเดือนมกราคมปี 2566 นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ การแบ่งวันที่นะคะ แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยนะ โสดสนิทนะคะ ก็หมายถึงคนที่ไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณมีคนคุยแบบให้สถานะแล้วเนี่ย เมย์แนะนำนะคะให้รับชมการทำนายในสถานะดวงทั่วไปอะนะคะ ที่จะ ทำนายให้ทั้งรายเดือนแล้วก็รายปักษ์นะคะ โสดสนิทเนี่ยอยากให้เป็นคนที่ไม่มีประเด็นเลยนะคะ หรือไม่ก็มีแค่คนที่มาทำความรู้จักกันแบบผิวเผินนะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะ ใครที่แอบชอบชาวมังกรนะคะ เข้ามาส่องดวงนี้ได้ อาจจะมีคุณนะคะ อยู่ในดวงของคุณมังกรนะ ค่ะ เรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยนะคะ เป็นพลังงานความรักทั่วไปเนาะ เพราะว่า ยังไม่มีคู่กรณีที่ชัดเจนนะคะ ท้ายสำรับเป็นไพ่เดทนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มี transformation นะคะ ถ้าคุณอยากที่จะให้ชีวิตรักนะคะของคุณเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือไม่ก็ โสดอยู่เนี่ยก็คือหมายถึงการสละโสดเนี่ยนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เจอแต่คนที่เข้ามาไม่จริงใจเนี่ยนะคะ การที่ไพ่เดทขึ้นมาก็หมายถึงต่อจากนี้เนี่ยก็จะมีคนที่จริงใจเข้ามานะคะ ส่วนคนไม่จริงใจก็จบวัฏจักรไปนะพลังงานของ transformation นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่มันจะจบสิ่งไม่ดีนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะ ค่ะมาดูนะไพ่ที่ได้นะคะ พลังงานความรักทั่วไปประจำเดือนมกราคมนะคะ มี8เหรียญ มีคิงถือถ้วย มีราชินีถือถ้วยนะคะ มีไพ่7ดาบกลับหัว The Strength กลับหัว แล้วก็2เหรียญกลับหัวชัดเจนค่ะ ตอกย้ำพลังงาน Death นะคะ ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ และที่เมย์บอกว่าเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ในเดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้เจอคนที่มีความจริงใจนะคะ จะเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะมีมากกว่า1คนด้วยซ้ำนะคะ ไม่แน่คุณอาจจะมี choice คราวนี้คุณจะได้เป็นฝ่ายเลือกบ้างนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยมีแต่คนที่มีความจริงใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิงถือถ้วยหรือราชินีถือถ้วยเนี่ยก็หมายถึงคนที่เขาลงทุนทางอารมณ์นะคะ เข้ามาเพื่อจะสานต่อความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะ8เหรียญก็หมายถึงการให้ความรักนะคะ ความห่วงใยแบบสม่ำเสมอ ไพ่ The Strength กลับหัวก็หมายถึงคนที่พร้อมจะยอมประนีประนอมกับเราทุกเรื่องนะคะ แล้วก็7ดาบที่กลับหัวก็บ่งบอกว่าจะไม่มีแล้วนะคะ การหักหลังกัน การทำอะไรลับหลังนะคะ หรือว่าพวกลักซ้อนอะไรแบบนี้เนาะค่ะ ไพ่2เหรียญขึ้นมากับหัวแปลว่าถ้ามีคนมากกว่า1คนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณก็ สามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าคุณต้องการที่จะสานต่อกับคนไหน ไม่มองว่าจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับรักสามเศร้านะคะในเคสของคุณมังกรนะ อย่างไรก็ตามก็ใช้เวลานะคะรอบคอบนิดหนึ่งเนาะในการที่จะเลือกนะคะหาคนที่ใช่สำหรับเราแล้วก็เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเรานะคะไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดู พลังงานของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะว่าลักษณะความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดสนิทในเดือนนี้นะคะที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดือนมกราคมปี66ค่ะ ไพ่3ใบนะคะ ค่ะชัดเจนค่ะพลังงานจักรวาลขึ้นมาตอกย้ำนะคะไพ่ tarot นะคะ trust นะคะ calling in your soulmate แล้วก็ healing family issue นะคะ เรื่องร้ายๆนะคะจะไม่มีแล้วคนที่เข้ามาหลอกลวงเข้ามาแล้วไม่จริงใจนะคะจะผ่านพ้นไปแล้ว ความรักที่คุณเรียกหาเข้ามาเนี่ยเป็นความรักในแง่บวกนะคะเพราะว่าคุณเนี่ยได้อธิษฐานจิตนะคะส่งไปถึงจักรวาลนะคะมานานพอสมควรแล้วว่าคุณอยากได้คนที่มีความจริงใจให้เข้ามาในชีวิตคุณสักทีหนึ่งนะคะมาในช่วงนี้แหละคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะจักรวาลตอบแทนคุณเป็นความรักที่ มีความจริงใจต่อกันไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นะคะแล้วก็จะเป็นความรักที่ซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไปนะคะเป็นรักแท้ยังไงก็เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะแล้วก็ ใช้ความรอบคอบนิดนึงนะคะในการเลือกคู่นะ คือพลังงานส่งเสริมมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่คำแนะนำนะคะ จาก Angel Answer นะคะปิดท้าย จักรวาลจะให้คำแนะนำนะคะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะในช่วงของเดือนมกราคม ปี66นี้นะคะ ขอไพ่คำแนะนำ3ใบนะคะ Unlikely นะคะ communicate clearly แล้วก็ you are ready นะคะคุณพร้อมแล้วนะคะสำหรับการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะที่จะสามารถไปกันต่อได้ยาวๆนะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มี commitment นะคะที่คุณรอคอยมานานแต่ว่าสิ่งที่เมย์บอกนะคะเมย์พูดเสมอเลยว่าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการที่จะตัดสินใจจะเลือกใครนะเพราะว่าจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะแล้วก็แต่ละคนก็ดีๆทั้งนั้นนะ unlikely แล้วก็ communicate clearly เนี่ยก็หมายถึงการให้เราใช้เวลาเยอะๆนะคะมันอาจจะมีบางคนที่แรกๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนดีนะคะหรือบางคนที่แรกๆอาจจะดูเหมือนไม่ดีดังนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้เวลานานๆจะได้เห็นว่าที่แท้จริงเนี่ยคนคนนั้นเขาเป็นยังไงกันแน่นะคะเขาเข้ากับเราได้มากน้อยแค่ไหนนะคะก็ลองให้เวลาดูนะคะ communicate clearly ก็คือการเหมือนกับเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดด้วยเราเนี่ยต้องแสดงความเป็นตัวตนของเรานะคะ อย่าไปพยายามที่จะสร้างภาพหรือว่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาพอใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เป็นตัวเองนั่นแหละ มันจะเป็นการสื่อสารที่ตรงที่สุดตรงประเด็นนะค่ะ ก็ยังไงก็ขอให้รับพลังงานบวกเอาไว้นะคะ อะไรไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณชาวมังกรค่ะ ขอบคุณชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เมย์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ จะสั่งซื้อหินมงคลกับเมเม่เนี่ย ก็ยังมีส่วนลดนะคะ 10%นะ ก็คือจะลดตั้งแต่ธันวาคมมาจนถึงมกราคมเลยนะคะ ตลอดทั้งเดือนนะ ก็ add ไลน์ได้นะคะชโย _stone นะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชโย_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ